ปิดท้ายด้วยบริการน้องใหม่สำหรับชาวจันทบุรีนะคะ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ก็คือบริการช้าง Delivery นะคะ ไอคอนสีฟ้าเป็นรูปช้างนะคะ ช้าง Delivery เป็นบริการส่งอาหารในเมืองจันทร์ค่ะ คือจะเน้นท้องถิ่นเนี่ยนะคะ ก็คือขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะสำหรับอำเภอ 5 อำเภอดังนี้คืออำเภอสอยดาว อำเภอเมือง อำเภอเขาคิชฌกูฏ อำเภอท่าใหม่ และอำเภอวังน้ำเย็นนะคะ มีบริการช้าง Delivery คอยบริการอยู่ค่ะ ก็คือสั่งเครื่องดื่ม สั่งขนม สั่งของสดในตลาด สั่งซื้อของร้านสะดวกซื้อ หรือว่าส่งพัสดุเอกสารใช้บริการจากช้าง Delivery ได้เลยนะคะ ตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครร้านค้ามาร่วมทีมกับช้าง Delivery ซึ่งมีโปรโมชั่นฟรีค่าเข้าบริการนะคะ จากปกติเนี่ยมีค่าแรกเข้าอยู่ที่ 499 บาท ช่วงนี้เปิดโปรโมชั่นฟรีค่ะ เข้าเป็นร้านค้าเข้าบริการเนี่ยฟรีเลยนะคะ และก็มีการรับสมัครไรเดอร์ก็คือพนักงานส่งเนี่ยหลายอัตราเลยนะคะ รายได้ดีมีโบนัสด้วย คุณสมบัติก็คืออายุ 18 ปีขึ้นไปจะเป็นชายหรือหญิงก็ได้นะคะ ที่สำคัญมีใบขับขี่ มีมอเตอร์ไซค์ มีสมาร์ทโฟน และมีความรับผิดชอบ ทั้งไรเดอร์และร้านค้านะคะ สามารถสมัครได้เลยนะคะ ง่ายๆ ติดต่อไปที่เพจ Facebook ช้าง Delivery จันทบุรี หรือหมายเลขโทรศัพท์ 0985499738 นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันช้าง Delivery ติดมือถือเอาไว้นะคะ ซึ่งเป็นแอปดีๆ เพื่อชุมชนค่ะ